สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เคจะผัด ลูกผักเป็นลูกผักกวางตุ้งค่ะ ผักกาดกวางตุ้งนะคะ แล้วก็ ผัดด้วยน้ำมันหมูค่ะ นี่นะคะ ล้างผักให้เรียบร้อย แล้วก็ ให้สะเด็ดน้ำ แล้วปรุงรสลงไปในนี้เลยค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวด้วย ก็ใส่เต้าเจี้ยว ผงชูรส น้ำตาล ซีอิ๊วขาว กระเทียม พริกแดงค่ะ ผัดด้วยน้ำมันหมูนะคะ ต่อจากนั้น ละลายน้ำมันหมูให้ร้อนก่อน1 ทัพพี แล้วก็เดี๋ยวใส่ผักลงไป น้ำมันหมูร้อนแล้วนะคะ ลูกผักพร้อมเครื่องปรุงค่ะ ใส่เลย ผัดลูกผักไฟแดงเต้าเจี้ยวค่ะ แต่อันนี้ไฟไม่แดงนะคะ ผัดพอผักสลบสลดก็ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดลูกผักไฟแดง น้ำมันหอยเต้าเจี้ยวค่ะ